สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการสร้างปุ่มกระตุ้นในแฟนเพจนะครับใน Facebook Fanpage นะครับ อย่างแรกให้เข้าไปที่แฟนเพจของเราก่อน ผมจะเลือกแฟนเพจกระเป๋า เด็กเป้เด็กน่ารักสุดเก๋นะครับ หลังจากที่เราเข้ามาใน หน้าเพจแล้วให้เข้ามาที่ปุ่มแรกนะครับ ตรงที่เลือกซื้อเลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตอนแรกไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ให้เข้ามาที่ แก้ไขการกระตุ้นให้ดำเนินการตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป ในปุ่มนี้ให้เราเลือกหลายแบบเลยนะครับ จองเลยติดต่อเราใช้แอปเล่นเกมเลือกซื้อเลย สมัครใช้งานชมวิดีโอ ในที่นี้ผมใช้คำว่า เลือกซื้อเลยนะครับ แล้วก็ใส่เว็บไซต์ของเราเข้าไป jiujiushop.com นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ คลิกถัดไป ในที่นี้ มันจะ ให้เราระบุปลายทางนะครับว่า iOS เนี่ยไปเข้าเชื่อมสู่แอป หรือว่าเชื่อมสู่เว็บไซต์ ของผมจะใช้เว็บไซต์นะครับ ก็คือเลือกเว็บไซต์แล้วก็คลิกถัดไป ถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Android นะครับ Android ตัวนี้ก็เลือก เว็บไซต์เหมือนกัน เพราะผมไม่ได้ใช้แอป เลือกเว็บไซต์นะครับ ก็คลิกบันทึก แค่นี้ครับ ง่ายๆการสร้างปุ่มกระตุ้นมีแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามวิดีโอนะครับ สวัสดีครับ